ครับ พอดีไปเห็นเครื่องเก่านะครับ จากร้านของเก่าเนี่ย ก็เห็นมาสภาพนี้ ตอนแรกผมว่ามันเครื่องตัดหญ้าหรือเครื่องอะไร ไม่มีถังน้ำมันนะ จะมีน้ำมันอยู่นะ ใสเลย เป็นเครื่องพ่นยานะครับ ส่วนมากผมเห็นเป็นแบบนี้เป็นเครื่องพ่นยานะ ผมดึงแล้วลูกไม่ติดนะครับ ผมดึงลูกไม่ติด เฮ้ย ดึงแล้วมีกำลังอัดดี ผมก็เลยคิดว่าเอ๊ะเครื่องนี้มันน่าจะเอาไปเก็บไว้ซื้อไว้นะ ซื้อไว้เป็นอะไรนะครับ เครื่องนี้ เขาขายมา ตัวนี้ยกทั้งลูกเนี่ยร้อยห้าสิบบาทเหมือนกัน เอาเผื่อแล้วเป็นแกะอะไรไม่เป็นแกะอะไรก็เอามา ถ่าย YouTube ลงบ้างให้เพื่อนๆได้ชมบ้างว่าเออเครื่องมันมาลักษณะแต่ละรุ่น แต่ละแบบ นะลักษณะไหน แล้วมันจะติดไหมนะครับ แต่ผมดูแล้วมีน้ำมันเหมือน เขาเพิ่งแกะมาไม่นานหรือเปล่ายังไงไม่รู้นะครับ แกะดูข้างในเนาะ เห็นแล้วน่าลุ้นเลย ถ้าอย่างนี้มันน่าจะติดอยู่นะผมว่า ดูสภาพแล้วมัน เหมือนเขาเอาใส่น้ำมันรองแล้วมันไม่ติดแล้วเขาเลยทิ้งหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจนะ เราก็จะจะลองสตาร์ทดูหน่อยนะครับ ก่อนสตาร์ทบางครั้งผมก็เสียวมัน มันลงอะไรนะ เขาเรียกว่าคอยมันลงลงเครื่องลงอะไรเนี่ยเพราะว่าผมเคยโดน ผมขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะครับ เพราะว่า ก่อนหน้านี้ผมเคยลองจับอย่างนี้นะ ตั้งบนพื้นอย่างนี้เนี่ย เหมือนคอยมันเสื่อมนะครับกระแสไฟดูด โอ้โหอันตรายนะครับผม แต่ว่าก็จะลองลองลองดึงเข้าๆก่อนนะ ว่ามันจะจะดูดมือไหม ไม่ดูดนะเนี่ย ถ้าดูดมันจะปึ๊บเลยนะครับ กำลังอัดดีนะผมว่า แต่ว่าน้ำมันมันน้ำมันมีแค่นี้นะครับเนี่ย เป็นคาบูไม่รู้เขาลอง มาแล้วยังไงหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะมาดึงดูนะครับ ติดไหม เดี๋ยวจับปากกาดีๆก่อนเนาะ จับปากกาดีกว่า ผมจะได้ไหม นี่มันเอียง เอามาใส่ก็ไม่ได้ นี่ได้ไหม อืม เออ อ่ะ เสร็จละ ผมก็ไม่รู้ว่าจะติดไหมนะครับเพราะว่า อ่าเดี๋ยว เดี๋ยวลองดึงดูก่อนนะครับ น่าจะนั่นอยู่นะเดี๋ยว เดี๋ยวผมไปหาน้ำมันมาใส่กันนะ อ่าสายมัน สายมันอยู่นี่มันหาไม่ได้นะผมไปหา สายยางตู้ปลา สายยางตู้ปลามาเสียบลองดูกัน เสียบรูใหญ่นะ รูใหญ่ตัวดูดส่วนตัวเล็กนี่มัน มันทิ้งนะ เสียบกับ เสียบประมาณนี้แหละ เอา ก็ไปหาขวดน้ำมันใส่น้ำมันเนี่ย ใส่น้ำมันมาแล้วก็ จะเอามาจุ่มลงนี้เลยป่ะ หาอะไรมาลอง จุ่มลงไปดูกัน แล้วก็กดแยกดูว่ามันขึ้นไหมนะ ถ้ามันขึ้นนี่ก็โอเค เออขึ้นดี ดูดไหม อืมดูด โอ้ดูดดีอยู่นะครับ อ่าอย่างนี้มีลุ้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะเอาสายน้ำมันเอียงแต่นั้น เดี๋ยวหาอะไรมาคล้องสายน้ำมันไว้ก่อนนะ งานบางอย่างก็ต้อง ดัดแปลงแล้วนะครับ ไม่มีสายน้ำมันแล้วก็ เอางี้เลย ผูกสายไว้ ก็เอาสายมาโยงเท่านี้เลย ถึงไหม ส่วนสายไหลกลับไม่มีได้บ้าง คือผมจะทดลอง ติดเครื่องก่อนนะครับ ทดลองการติดเครื่องกันอะไรดู ว่า มันได้ไหมนะครับ ไปต่อหรือว่าจะ เก็บไว้เป็นอะไรอะไรบ้างลองดูนะครับ เนี่ย กล้องไม่ซูม เดี๋ยวผมจะแยกน้ำมันขึ้นลองดู สตาร์ทลองดูก่อนนะครับ ไม่ติด เดี๋ยวจะเอามืออุดปากคาบูลองดูช่วยหน่อยเผื่อล่อน้ำมันขึ้นมานะ ไม่ติด สงสัย สงสัยผมจะลองปรับน้ำมันเข็มน้ำมันดูก่อนนะครับ มันจะมีรูเข็มน้ำมันอยู่เนี่ย ตรงที่คาบูผมลองปรับ ถ้าคลายออกมันจะจะเพิ่มน้ำมันเนาะถ้าดันเข้ามันจะน้ำมันลงผมลองคลายออกนะครับ คลายออกสักหน่อย โอเค คลายออกแล้วลองสตาร์ทดูนะครับ ลุ้นด้วยกันว่าจะติดไหมนะครับ น้ำมันแยกกัน น้ำมันน้ำมันก็ขึ้นอยู่นะ ไม่ติด ลองปรับ ลองปรับอันนี้ให้เช็คหน่อย เอาใหม่นะครับ ไม่ติด หน่อยนึง ไม่ติด ว่าเป็นที่อะไรนะ เดี๋ยวผมลองเร่งช่วยหน่อยนึงนะ ผมจะกดคันเร่งคันเร่งช่วยนะ ไม่ได้ ลองดู ไม่ติด น้ำมันก็ขึ้นอยู่นะ ไม่ติดลองเร่งก่อนเนาะ เร่งก็ไม่ติด ไม่ติด สงสัย สงสัยต้องได้ล้างคาบิวแล้วล่ะครับ คิดว่ามันก็นั่นแหละเนาะ ดึงสตาร์ทจนเหนื่อยแล้ว ไม่ได้ล้างคาบูก็คงต้องเปลี่ยนคาบูนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปทำงานนะคงไม่ได้ทำต่อนะครับคลิปอาจจะไม่จบเนาะ สำหรับใครที่ อยากเรียนรู้ของผมนี่ก็ เสี่ยงดวงเอานะครับเอามาศึกษาลองทำดู เอามาดึงแล้วก็ เอามาดึงแล้วมันก็ไม่ติดนะครับ ดึงจนเหนื่อย ว่าจะน้ำมันล่อลองดู ยังไม่เอาน้ำมันล่อเลยเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำมันล่อไปตรงนู้น น้ำมันล่อถ้าน้ำมันล่อติดก็แสดงว่าเป็นที่คาบูนะครับ กรอกน้ำมันไปเลยเนี่ย เยอะไปไหมนิดเดียวนะ อุ้ย เยอะเยอะเยอะ เยอะไป เอาใหม่อีกรอบครับ กรอกน้ำมันเข้าไปแล้ว ถ้าติดนี่ก็ ฟันธงแดงเดียวก็คือคาบูแล้วครับผม อ่ะโอเค ลองดู โอ้ เอาน้ำมันล่อเอาน้ำมันล่อติดเลยฮะทีนี้ เอาน้ำมันล่อแล้วดูด น้ำมันล่อดูด ลองเอานี้เสียบเข้าไปใหม่นะ เสียบเข้าไปใหม่แล้วก็ดูดใหม่ดูดิ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น แยกน้ำมันกันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยว ขึ้นสูง น้ำมันแยกน้ำมัน กดนะ โอเคลองดึงดูเนาะป่าเนาะ ไม่ติดเลยทีนี้ โอ้สรุปต้องได้ล้างคาบูแล้วครับ อาการนี้เอา เพราะว่าเอาน้ำมันล่อติดเนาะแต่ว่าลองดูดขึ้นไปแล้วมันไม่ติดเนาะ อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม นี้ขอตัวทำงานนะครับ สรุปแล้วเครื่องนี้ก็ ยังใช้ได้อยู่ครับยังใช้ได้ดีอยู่ก็คือว่า เอาไปแปลงเอาไปอะไรก็น่าจะทำเล่นได้ เพียงแต่ว่าต้องอาจจะต้องมีการล้างคาบิวอะไรนะ ขอเอามาทิ้งเพราะว่าน่าจะมีปัญหาเรื่องคาบิวนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ